ยาว
สวัสดีค่ะน้องโอ
สวัสดีค่ะพี่พัช
หนูมันน่ารักมากเลย เห็นไหมเนี่ยฟังอยู่20คนนะบอกให้โทรไม่โทรเห็นไหม <laughs> โออยู่ขาประจำหนูอยู่ไหนวะเนี่ยหนูอยู่หนองบัวลำพูปะหนูอยู่ไหนวะเนี่ย
ใช่ค่ะอยู่หนองบัวลำพูค่ะพี่
เห็นไหมสุดยอดเลยเดี๋ยวก่อนคุณจะถามนะดิฉันจะเมาชีวิตคุณนิดนึงโอ้เนี่ยมันอยู่สัตหีบทุกวันนี้จากนักเรียนรุ่น3นะนี่ดิฉันสอนไป20รุ่นแล้วนะทุกวันนี้โอมาเป็นทีมงาน มาเป็นทีมงานก็คือทีมงานเป็นจ็อบซื้อขายขายเนี่ยแหละเวลาเขามีของบางทีมีของแบบมีของมาเนาะก็มาทักพี่ผัดพี่ตั้มเนาะว่าซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายให้พี่ในทุนฟังอีกทีนึงก็โอเคซื้อเสร็จแล้วก็มีน้องโอเนี่ยแหละอยู่หน้างานแล้วก็ขายก็จะเป็นแบบโอเคพี่พัดก็บอกโอโทรมาได้นะเผื่อไม่มีใคร <laughs> โทร โอบอกว่าได้เลยค่ะหนูจะถามพี่ทุกอาทิตย์เลยค่ะฉันดีใจมากโอเคโอตอนนี้ชีวิตโอก็คือตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่ใช่ไหมหลังจากปิดได้โอเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วหรือ2สัปดาห์แล้วปิดไปน่าจะฉันเห็นเธอปิดไป 4-5 เคสได้มั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ก็ เออ โอเคคุยเลยค่ะลูกคุยเลยค่ะ
หนูอยากถามอะค่ะหนูก็ พอดีมีลูกค้าฝากขายบ้านโอมานะคะจริงๆโอก็มีคำตอบในใจแต่ว่าโออยากถามคนเก่งๆแบบพี่พัดว่าแบบว่า
อ่ะ
manage กับเรื่องนี้ยังไงนะคะ
แหมแกชมฉันแกไม่ต้องชมฉันแกถามมาเลย
ก็คือแบบ ก็คือไม่รู้ว่า manage เหมือนกันไหมคือเจ้าของอะค่ะ
เออ อืม
ฝากขายบ้านซึ่งถ้าราคาประมาณ3 ล้านในสัตหีบเนี่ยสภาพคล่องมันก็จะช้ากว่า
อืมเก็ต
พวก2 ล้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้ว อีตัวทรัพย์ราคา3 ล้านเนี่ยเขาอะฝากขายในราคาตลาดก็คือราคาตลาดเลย
อืม
แต่เจ้าของอะอยากขายแบบ อยากขายแต่ไม่ยอมลงราคา
อ๋อ
พี่พัชจะ manage กับเจ้าของรายนี้ยังไง ร้อนนะ
เออ เออ
ร้อนนะแต่ก็ไม่ยอมลงราคาแล้วก็ดูทรงว่าขายเพื่อแบ่งสินสมรสด้วยพี่แต่หนูแนะนำราคาแบบ ให้ถูกกว่าราคาตลาด สักประมาณ5-10%เขาก็ไม่ลงอ่ะแต่หนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะช่างใจพี่เขาก็เหมือนจะคุยรู้เรื่องนะแต่ว่า แล้วก็มีเหตุผลที่จะอยากขายชัดเจนไงหนูก็เลยยังทำงานต่อ ทีนี้หนูก็ทำงานไม่ถูกเลยพี่จะทำยังไงต่อ
โอเค โอเคพี่จะถามโอไปทีละอันละกันนะเหมือนเดิมคือพอเวลามีโจทย์มาพี่ว่า mindset เราไม่ได้หนีกันมากค่อนข้างใกล้กันด้วยซ้ำข้อแรก
ค่ะ
ข้อแรกตัวทรัพย์อะโอกาสการขายอะ จากประสบการณ์การขายของโออะมันบอกโอว่าโอกาสที่จะขายจบอะราคาเนี้ยมันยากอยู่แล้วถูกไม่ถูกถูกปะ
ใช่ค่ะยาก
โอเค
ไม่ได้ติดตัวซับแต่ว่าติดที่ราคาเขาอ่ะ
ติด อ่ะ get คือติดที่ราคาข้อสองเจ้าของน่ารักไหม
น่ารักไหมคุยได้ค่ะไม่ร้ายแต่ก็ไม่ได้น่ารัก
อืม
<laughs> คือเข้าใจอยู่ค่ะคนกำลังจะแบบแบ่งสินสมรสอะพี่เขาแบบมีปัญหาทุกข์ใจ อยู่แล้ว
โอเค โอเค
อืม
โอเคข้อสามตอนเนี้ยรับมาหรือยังแล้วขายมานานเท่าไหร่แล้ว
หนูรับมาประมาณปีหนึ่งค่ะเขาก็ติดชึ่งติดชึ่งกับหนู
ฮะ ปีหนึ่งเลยเหรอนานว่า
อืม ใช่
นานว่า
ไม่หนูรู้ว่าซับมันขายได้หนูแค่แบบว่า ก็บอกพี่เขาว่าพี่ลงราคาเมื่อไหร่หนูก็ขายได้ถ้าพี่ไม่รีบหนูก็ไม่รีบหนูก็เลยแบบเออ ตะตะไว้ก่อนดูแลเขาไปเรื่อย
แล้ว โอเคในตลอด1 ปีที่ผ่านมาคนมาเหยียบกี่คนคนมาดูกี่คนเหยียบบ้านกี่คน
ๆเพิ่งไปเปิดมาหลังจากเขาให้อัพให้ลดราคามาหนูเปิดเลยสองเคสแล้วค่ะพี่
อ่า ตอนนี้เหลือแล้วราคาขายตอนนี้เหลือเท่าไหร่
แต่เขาก็ ที่แรกเขาฝากขาย3.5 ล้านปรับราคามา3.2 ล้านหนูเปิดไปสองครั้ง
อืมอืมเปิดแล้วต่อไหมคนมาดูต่อไหมไม่ต่อไปเลย
ไม่ต่อไปเลยเขาไม่หันมาคุยด้วยเลยอะ
อ๋อโอเคแสดงว่ายังไม่โดนเคสเนี้ยโอว่าโอน่าจะจบได้ที่เท่าไหร่เอาจากประสบการณ์การขายอะคาดหวังโอคิดว่าโอน่าจะจบได้ที่เท่าไหร่
2.9 ล้าน
อ๋อ29ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออจริงๆเป็นพี่นะถ้าเขายังอยากให้เราอยู่ตรงนี้อยู่ไหม
หนูอ่ะเขาก็ง้อหนูนะหนูจะทิ้งเขาหลายรอบแล้วพี่แล้วเขาก็ง้อหนู แล้วก็ แต่เขาก็ไม่ยอมลงราคาหนูบอกไปว่า3.2อ่ะมันขายไม่ได้ขายยาก
มันขายยาก อ่า กี่ตารางวาเนี่ยหลังเนี้ย
แปดสิบเก้าค่ะ 90
80 ได้ไหม อ๋อก็ใหญ่อยู่89 90แต่ขึ้นเลขสามมันเยอะว่ะ
ใช่คือเลขสามมันเหนื่อยมันแบบ อ่ามีคนโทรเข้ามาแต่ก็
มันเยอะว่ะ
ไม่ไม่นัดดูบ้านสักทีแล้วเขาก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะแสดงว่าเขายังไม่ได้รีบมากนี่หว่าเปล่าหรอกพี่กำลังคิดอย่างนี้เว้ยว่าคือเราอยู่กับเขามานานมากแล้วคือบางเคสอะเอางี้พี่สารภาพอย่างหนึ่ง จริงๆจุดที่โออยู่กับจุดที่พี่อยู่ใกล้กันของพี่ก็คือจะมีแปลงที่ดินแปลงหนึ่งที่เป็นแบบนี้เลย คือเรารู้แล้วอะว่าคนที่มาดูอะให้ราคาไม่ถึงที่เจ้าของคาดหวังเอาไว้ พี่ก็เลยคิดว่าแล้วเราได้อยู่กับเขามาสักประมาณ
ใช่ค่ะ
4 เดือนได้ละแล้วเรารู้แล้วว่าคนที่ให้ราคามันไม่ถึงแต่ของโอนี่ยังไม่ถึงจุดที่คนให้ราคาเลยนะ แต่เราน่าจะใกล้กันคือของพี่พี่ชอบตัดทิ้งอะ
อือหือ
ตัดทิ้งก็คือพี่จะบอกเลิกเขาเออพี่เป็นคนชอบบอกเลิกเว้ย มันอาจจะดูโรคจิตนิดนึงนะแต่พี่แค่ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่ตรงนี้ไปเพื่ออะไรถ้าพี่ทำให้เขาไม่ได้คือ
อืม
พี่จะบอกเขาตรงๆว่าพี่ไม่ต้องมาเสียเวลากับหนูแล้วเพราะอะไรหนูอยู่กับพี่มาปีนึงแล้วนะ แล้วถ้าหนูอ่ะไม่สามารถจบงานได้อ่ะมันผิดโปรไฟล์หนูอ่ะ ปกติงานที่หนูรับเข้าอ่ะ หนูกรองก่อนนะคะมันถึงมีโอกาสจบได้หนูไม่อยากให้พี่คาดหวังกับหนูในสิ่งที่หนูทำให้ไม่ได้พี่อาจจะฝากกับเอเจนต์คนอื่นที่คิดว่าเขาทำให้พี่ได้ดีกว่าไหมคะ
อืม
ดูเก่งไหมเวลาพูดอย่างนี้ดูเก่งปะ
ดูเก่ง
บ้าแกฉันว่าแกปิดตั้งมาตั้งหลายเคสแล้วเพียงแต่โอ๋อะอาจจะแบบพอถึงเวลาเขางอนิดนึงก็อยู่ต่อเขางอนิดนึงก็อยู่ต่อแต่
ใช่
ซึ่งสำหรับพี่อะการง้องอนกันแล้วสุดท้ายเราทำตามที่เขาคาดหวังไม่ได้อะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ยคือสุดท้ายอะพาคนมา3-2แล้วถ้า3.2สมมติเขาต่อรองคนต่อยังไงก็ต่อ29ป่ะวะถ้าเปิด32เป็นฉันฉันก็ต่อ29 28นะเว้ยคือฉันก็ต่อต่ำกว่า3แน่ๆอะถูกป่ะ แล้วยังไงมันก็ต้อง
อืม
หรือไม่งั้นอะพี่อาจจะยอม ถามลูกค้าราย32เลยว่าราคาแก้ได้ไหมที่เขามาดู2รายกับโออะรายล่าสุดอะ2รายเนี้ยว่าราคาช่วยได้ไหมคะคือเหมือนไป manage ฝั่งลูกค้าถ้าลูกค้าบอกราคาช่วยได้ถ้าเกิดบอกว่าถ้าจบ29พี่เอาพี่ก็จะเอาข้อมูลเนี้ยมาบอกผู้ขายว่าถ้าราคาตอนเนี้ยมีผู้ซื้อมารอแล้วนะแต่มันโอกาสการจบอะมันจะได้ที่ประมาณ29พี่พร้อมจบเลยไหมถ้าพี่ไม่พร้อมจบหนูคิดว่าถึงมีอีก5รายถัดไปมา มันก็จะมาจบรูปแบบนี้ละค่ะซึ่งโอจบให้พี่ไม่ได้
อืม อืม
ดีไหมเป็นการบอกลาแบบงามๆอ่ะ ดีปะ
ใช่ค่ะ ดีค่ะ
คิดตรงกับหนูไหมอ่ะ
สงสัยต้องไปบอกเลิกแล้วล่ะ
ไม่คิดตรงกับโอป่ะ
จริง ค่ะ
คิดตรงกับโอไหมมีคำตอบ
ตรง
ในใจอ่ะ
ตรงแต่หนูก็แอบเสียดายว่าแบบเนี่ยพี่เนี่ย29ที่หนูทำงานให้พี่ไม่เกินแบบ4-5 เดือนก็น่าจะออกแล้วหนูก็แอบเสียดายแต่เจ้าของแบบ เออ
คือพี่ว่าคนเป็นเจ้าของตอนเนี้ยเขาความต้องการเขามีสองข้อข้อแรกเขาอยากได้ราคา ข้อแรกคืออยากได้ราคาข้อสองคือเขายังไม่อยากเสียโอไปแล้วก็ข้อสามสามข้อแล้วกันข้อสามเขายังเดินไม่ถึงจุดตัดสินใจแปลว่าเขายังรอได้อยู่สามข้อ
เนาะก็คือส่วนใหญ่ทรัพย์ที่ขายได้ก็หนูก็จะมารู้ทีหลังเลยว่าแบบไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาเลย
โอสร้างโลงศพเลยโอโทรไปบอกเลยบอกว่าเนี่ยลูกค้าต่อ29เอาไหมถ้าไม่เอาลูกค้า ถ้าไม่เอาลูกค้ากำลังจะไปจองอีกหลังนึงแล้วดู reaction ทันไหมแหม
<laughs> ทันทันทัน
ทันเออเป็นพี่เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ชอบที่จะอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่สามารถทำเรารู้อยู่แล้วอยู่ไปก็โกหกตัวเองโกหกเขาด้วยคือมันเหมือนอยู่ไปเราก็ทำให้เขาไม่ได้ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่
ใช่
value ด้วยนะคืออ่ะอย่างสมมติแปลงของโออย่างเงี้ยบ้านหลังเนี้ยมัน2.9 ล้านตัวเอง แปลงพี่นี่น่าจะแบบ แปลงนี้คูณออกมา50 ล้านได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 6 6 3 6 36 ล้านป่ะ40 ล้าน40 ล้านฉันยังปฏิเสธเลยเพราะว่าพี่แค่รู้สึกว่าไม่ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ทำให้ไม่ได้ก็คือทำให้ไม่ได้อะแล้วสิ่งที่มันเดินผ่านมา
อ๋อ
ไม่ว่าจะ3 เดือน5 เดือนหรือ1 ปีมันเป็นคำตอบไปแล้ว โอเคป่ะแล้วพี่ชอบคำที่โอพูดคำหนึ่งก็คือ10โอก็ขายให้ไม่ได้ค่ะ
อือหือ อืม
<laughs> คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของความสามารถของนายหน้าละแต่มันเป็นเรื่องที่ราคามัน overprice ซึ่งอาจจะต้อง บวกระยะเวลาไป พี่ไม่อยากใช้คำแบบไม่ดีเลยอะแบบคือขายถ้าขายชาตินี้ต้องตั้งราคาชาตินี้
อือหือ
<laughs> แต่ถ้า
เออ
ตายแล้วรุนแรงเดี๋ยวคนฟังอยู่เขาจะคิดว่าฉันร้าย
เนอะ
เออ โอเคไหมความร้ายก็เก็บเอาไว้ประมาณนี้นะโอ้พี่ว่าคุยไปแล้วก็ไม่ได้แล้วก็นั่นแหละตามนี้ลองคุยเลยว่าผู้ซื้อต่อมาราคาเนี้ยเขาแบบคิดยังไงวัดใจกันโอเคปะถ้าคุยแล้วมีโอกาสจบ
ค่ะ
จะได้จบแต่ถ้าคุยแล้วเขาไม่รีบก็บอกพี่บอกไปแล้วว่ามันอยู่ใน3ข้อเมื่อกี้เนี่ยข้อ1อยากได้เงินสูงสุดโดยไม่ได้สนใจราคาตลาดข้อ2ยังไม่อยากเสียนายหน้าไปเพราะว่านายหน้ายังทำงานให้เขาก็ยังสบายอยู่ก็ยังดีที่ยังมีข้อ2 นะไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
พอถึงเวลาตัดเราทิ้งลดราคาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เคยเจอมาละแล้วก็ข้อสุดท้ายเขายังไม่ถึงจุดตัดสินใจ
อืม
ถ้าถึงจุดตัดสินใจแล้วก็คือจุดที่เรียกว่ารอไม่ได้อีกต่อไปอ่ะก็อาจจะ
อืม
ก็คือตัดสินใจตรงนั้นเลยเฮ้ยเป็นพี่พี่บอกเขาว่าพี่เขา กำเงินเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เหอะ ดีกว่า กำเงินเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะคือมายื้อกันแบบ200,000อ่ะพี่แบ่งกันบ้านละแสนแล้วมันเป็นไปไม่ได้ด้วยโอ้ยังไม่ได้ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ได้ลองนะเราอยู่กันมาปีหนึ่งละ
อืม อืม
หรือถ้าเธอ
ใช่แค่
อืมอืม
เขาแข่งทั้งคู่เลยทั้งแฟนทั้งคู่สามีภรรยาเนี่ยหนูเช็คและแข่งทั้งคู่แล้วหนู
อ่ะ เออ เออ
ต้องบอกเลิกจริงๆแหละดูแบบไม่ยอมไม่หยวนเลย
เออ หรือว่าโอจะเอาเวอร์ชั่นหวานๆน่ะพี่มีเวอร์ชั่นหวานๆอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะเอาปะ
ยังไงอะ
เออเวอร์ชั่นหวานๆก็คือ สมมติเขาชื่อพี่เอละกันชื่อพี่เอไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายแหละเออแต่พี่ชอบคุยกับผู้หญิงชอบคุยกับคนที่เป็นภรรยาอยู่แล้วนะพี่ก็จะบอกว่าพี่เอ มองหน้าเขานะเหมือนหนูมองกล้องเนี่ยมองหน้าพี่พี่บอก
อืม
คือ ไม่ว่าถ้าพลาดจากไลน์นี้ไปอ่ะโอจะบอกกับพี่ว่า โออยู่รอเป็นเพื่อนพี่ได้นะ ไม่ว่าอีกนานเท่าไหร่อีก1
อืม
ปี2 ปีหรือ3 ปีค่อยขายหลังนี้ได้อ่ะโออ่ะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนพี่ได้นะ
อืม
เออแต่พี่อ่ะ อยู่ตรงนี้กับโบจริงๆเปล่า ในอีก1 ปี2 ปี3 ปีข้างหน้า เพื่อที่จะได้ราคาที่พี่ต้องการ
อืม อ่ะ
อืมมึงโอเคไหมมีเสียงมอไซค์ด้วยเนี่ยกูกำลังอินเลยอืม
โอเค <laughs>
<laughs> โอเคนะ
ค่ะ